เช้านี้เราก็จะเดินทางไปสวนคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้ก็อากาศก็ขมุกขมัวขนาดเลย เมื่อเช้านี้ก็รู้สึกว่าจะเห็นหมอกลงหนาคักค่ะ น่าสิเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวเด้อจ้า เหลียวเบิ่งไปก็อ่าบ่เห็นภูเขาเลยเด้อจ้า เพราะว่าอากาศจะประมาณนี้ อันนี้ก็ทุ่งไร่ทุ่งนาเราก็จะอ่ามีสีสันสีเขียวสดใสสวยงามเด้อจ้า แต่ว่าอ่าเมฆหมอกก็สิครึ้มอึมครึมอึมครึมแบบนี้ละจ้ะ แดดยังบ่ทันได้ส่องผ่านอ่าเมฆเด้อจ้ะ ถ้าเมฆหมอกอ่ากระจายตัวไปแดดน่าสิแรงจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นทางไปสวนที่ว่าบ้านสวนฟินเคยถ่าย แต่ว่าบรรยากาศอาจจะบ่คือเก่าซื่อๆเด้อจ้ะ อันนี้เอารถเครื่องมาจ้ะมื้อนี้ อ่าพาชมบรรยากาศก่อนฮอดสวนเด้อจ้า บรรยากาศก็ดีดีจ้ะ ขับรถมาผ่านมาตรงนี้เด้อจ้ะ เราก็เคยลงคลิปให้เบิ่งแล้วครั้งหนึ่งเด้อจ้ะ มะกอกเพิ่นก็จะดก แล้วก็อันนี้หญ้าพันธุ์เพิ่นก็แต่พู้นน่ะมีเต็มเลยครั้งก่อนที่บ้านสวนฟินมาอ่ามาถ่ายเด้อจ้ะ ตอนนี้เพิ่นก็เอาไปให้ควายแล้วล่ะ แล้วก็นี่โหระพายังอยู่คือเก่าจ้ะ เพราะว่าเคยถ่ายไปก็ต้นเขาก็มี ตอนนี้ก็น้าเพิ่นกำลังเก็บหน่อไม้ฝรั่งเด้อจ้ะ อ่าเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งน้าเพิ่นเก็บหน่อไม้ฝรั่ง เพิ่นบอกว่ามันบ่งามบ่ต้องถ่ายดอกซั้นนะ <laughs> อ่าบ่ค่อยมีโอกาสได้มาอ่าลงมาปานใดเด้อจ้ะ หากก็เห็นเพิ่นนี่แหละ อู้ย มารอบก่อนหญ้าจากเส้นก็บ่มี <laughs> อ่ารอบนี้อันก็สิอาจจะโดนฝนเด้อจ้ะ รู้สึกว่าจะต้นเหลืองแล้วก็จะมีต้นไม้หน้าแบบนี้เราเอาไว้อันเป็นต้นต้นต้นไม้เลยบ่ต้นแม่เลยบ่
หน้าเสียน
ฮะ
ดกออก
ที่ถอนออกเบิดแล้วก็ที่ปลูกใหม่จ้ะ
ไม่ บ่
อ่า
มันก็สิขึ้นใหม่เราถอนออก
อ่า อันนี้ก็จะเป็น
วาน
น้าน้อยเด้อจ้ะ เราก็ยังบ่ได้ทักทายกันสวัสดีน้าน้อยจ้ะ <laughs> อ่า
ตาย จ้าสวัสดีจ้า
อันนี้ก็เพิ่นกำลังเก็บ
เอาเก็บไปพัดซื่อๆดอก
อ่า อ่า
ปล่อยหญ้าขึ้นเต็มเลย
อืม เพราะว่าต้นเขาก็บ่รอดแล้วเด้อจ้ะนะอ่า
รอให้เกิดใหม่พู้นล่ะ
รอให้เกิดใหม่ อ่า ช่วงนี้ได้เก็บหลายบ่จ้ะ
บ่นะบ่ได้เก็บ มันเป็นโรค
แต่ว่าก็สวยอยู่เนาะ เออ มันเป็นโรคอยู่นะอันน่ะ
มันเป็นโรค
คือต้นเหลืองๆน่ะ อ่า อันนี้หน่อไม้ฝรั่ง
เป็นเชื้อราเป็นอิหยัง เก็บไปผัดซื่อๆนั่นล่ะ
อ๋อ อันนี้ก็คือเก็บไปกินเอง
จ้ะ
อืม ก็คือขายบ่ได้ช่วงนี้
ขายได้อยู่ถ้าเอาไปขายน่ะ
โอ้เบิ่งกองปุ๋ยเพิ่นเด้อจ้ะ กองปุ๋ยเพิ่น อันนี้ก็คือจะอ่าสลับกับอ่าฟางติจ้ะ มันบ่ขี้ขี้ควายกับ
กินกับหญ้าเศษหญ้าให้ควาย
ฟาง กับหญ้ากับเศษหญ้านี่ อันนี้เพิ่นจะเป็นกองปุ๋ยไว้ถ้าใส่ผักเด้อจ้ะ อันนี้ก็คือเป็นปุ๋ยธรรมชาติ อ่า อันนี้รอบก่อนที่เฮามานี่หญ้าบ่มีจักเส้นเลยเด้อจ้ะ <laughs> แต่ว่ารอบนี้หญ้าก็สิหลายเนี่ย อู้หมักพริกกะเหรี่ยงเพิ่นก็อ่า ดกดีเนาะจ้ะเนาะ นี่ อันนี้ก็เป็นหมักพริกกะเหรี่ยงเพิ่นที่เพิ่นปลูกไว้กับ
ปลูก
ต้นหรือว่าเกิดเองอะนะ
เกิดเอง
อ่าเกิดเองบ่ได้ปลูกแต่ว่าเกิดเองเขาก็ปล่อยเขาก็ได้กินคือเก่าเด้อจ้ะอยู่กับต้นนั้นหน่อไม้ฝรั่ง
ปลูกบ่ได้กินบ่งาม
อ่าอ่าถ้าปลูกไว้กินบ่งามถ้าเกิดเองงามว่าซั่นจ้ะ <laughs> อันนี้ก็แวะชมสวนของน้าเด้อจ้ะเคยมาครั้งหนึ่งแล้วอ่ารอบหนึ่งแล้วจะอยู่ที่ อี พี สองหรือเปล่าบ้านสวนฟินบ่แน่ใจเด้อจ้ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปสวนกันเด้อจ้ะอันนี้ผลพวงจากการที่ว่าฝนตกแห้งตกหลายเด้อจ้ะตอนนี้ก็จะมีน้ำหลายอ่าบ่แน่ใจน่ะบ่มีคนมาดักเอาปลาเลยเด้อจ้ะอันนี้ก็น้ำจะมาฟังนี่เด้อจ้ะแต่ส่วนฟังทางนี้เด้อจ้ะบ่ค่อยมีปานใดอ่ามีก็มีหน่อยเด้อจ้ะเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้อ่าบรรยากาศก็ดีอยู่เด้อจ้ะนี่ทางไปสวนของเฮาเด้อจ้ามื้อนั้นยังบ่เละเทะขนาดนี้มื้อนี้เละขนาดดีที่เอารถเครื่องมาถ้ารถซาเล้งน่ะที่ติดลมแน่นอนเด้อจ้าเพราะว่าอ่าเบิ่งสภาพแล้วมาบ่ได้อีหลีอันนี้รถเครื่องก็บ่กล้าขับก็เลยจูงมาเด้อจ้าเพราะว่าย้านทะเลทะไหลล้มเด้อจ้าอันนี้ก็ทางเส้นตีนเขายังบ่มีงบประมาณเด้อจ้าอ่าไปทางนั้นก็ยากอยู่แต่ว่ายังบ่ยากปานใดเด้อจ้าบ่คือที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่เพราะว่าฝนก็ตกบ่อยเด้อจ้ะแล้วรถมีรถใหญ่มาทางนี้ก็เลยเฮ็ดให้อ่าลมดินลมแล้วก็เป็นหนองหลายกว่าเก่าเด้อจ้ะตอนนี้เราก็มาฮอดสวนแล้วเด้อจ้ะอย่างแรกที่เราจะตัดเลยก็คือจะเป็นสะระแหน่เด้อจ้ะแต่ก็คือเก่าแล้วจ้ะอ่าจะตัดไปบ่หลายแค่พอขายก็พอเด้อจ้ะสะระแหน่ก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะตอนแรกว่าสิบ่เอาหลายดอกแต่เก็บไปเก็บมาเก็บเพิ่นได้สองถังเด้อจ้ะแต่บ่รู้ว่าได้จักกำส่วนตะไคร้คุณตาเพิ่นก็จะอ่าเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะเดี๋ยวเราก็จะไปหาเก็บผักกาดเขียวกันจ้ะอันนี้ก็คือผักกาดเขียวที่ตาหว่านไว้เราก็จะมาเก็บตรงนี้จริงๆมันบ่แม่นแปลงผักเด้อจ้ะมันจะเป็นทางย่างเด้อจ้ะแต่ตาก็หว่านไว้เต็มเลยอ่าอันนี้ก็จะเป็นที่บ้านสวนฟินเก็บแล้วแต่ยังบ่พอกำเดี๋ยวบ้านสวนฟินสิเก็บไว้ประมาณสองกำเด้อจ้ะตามต้นที่เขามีก็คือต้นใหญ่บ่หลายเด้อจ้ะส่วนฝั่งทางนี้ก็คือมาอัปเดตผักกระจ้อนหรือผักกวางตุ้งดอกเด้อจ้ะก็เริ่มสิใหญ่แล้วแหละอีกจากประมาณสองสามมื้อก็สามารถเอาไปบงหรือว่าย้ายต้นกล้าได้แล้วเด้อจ้ะแต่ก็บ่รู้ว่าสิย้ายไปไสเพราะว่าพื้นที่มีแต่ผักจ้ะ ตอนนี้เราก็เก็บผักเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะก็ที่เอาบ่หลายเพราะว่าอ่าต้นเขายังบ่โตเต็มที่เด้อจ้ะแล้วก็มาได้ผักอันนี้ก็คืออ่าเราบ่ได้ตั้งใจเด้อจ้ะเพียงแต่ว่าขึ้นมาตั้งใจเอากับข้าวมาให้ตาเราก็เลยเก็บผักไปนำดีกว่าอันไหนที่พอขายได้เนาะจ้ะเราจะได้อ่ามีค่าน้ำมันอ่าค่าน้ำมันเราเด้อจ้ะเดี๋ยวบ้านสวนฟินก็จะเอาของใส่ถุงก่อนจ้ะ ตอนนี้เราก็จะใส่ถุงเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะเดี๋ยวจะเอาขึ้นรถแล้วก็กลับบ้านเดี๋ยวขากลับเราจะกลับทางใหม่เด้อจ้ะอันนี้ที่อ่าบ่ทันได้ล้างเพราะว่าถ้าเราล้างเราใส่ถุงไปจั่งซี้เขาสิอ่าดำแล้วก็ซ้ำเด้อจ้ะสำหรับสะระแหน่อันก็เลยบ่ล้างเด้อจ้ะเดี๋ยวเราเอาไปล้างอยู่บ้านเด้อจ้ะเดี๋ยวเรากลับบ้านเราก็จะวางผักในลักษณะนี้เด้อจ้ะไป ขากลับบ้านเราก็จะกลับอีกทางหนึ่งเด้อจ้ะทางนี้ก็จะเป็นทางคอนกรีตตลอดทางเลยจ้ะเพราะว่าเพิ่นเพิ่งจะมีงบประมาณมาให้เด้อจ้ะแต่ว่าก็ยังบ่อ่าสุดทางก็ต้องรองบประมาณต่อไปแล้วจ้ะที่บ้านสวนบ่ค่อยมาทางนี้ก็คือหนึ่งอ่าระยะทางจะไกลกว่าทางที่เที่ยวประจำเด้อจ้ะสองก็คือบ่รู้เด้อจ้ะว่ามีรถใหญ่มาเหยียบจนเป็นถนนเละตุ้มเป๊ะเลยอันนี้ก็จะเป็นสวนดอกหน่อไม้ฝรั่งเพิ่นอีกหม้องหนึ่งเด้อจ้ะแต่ว่าสวนนี้ก็จะงามแหน่แล้วก็หลายกว่าสวนที่บ้านสวนฟินพาเบิ่งตอนเช้าเด้อจ้ะแล้วเบิ่งเขาเพิ่นก็งามอากาศก็ดีท้องท้องฟ้าก็สดใสเด้อมื้อนี้เริ่มมีแดดเลยเด้อจ้ะเราก็จะถ่ายอ่ากินลมชมวิวไปก่อนที่ฮอดบ้านเด้อจ้ะอันนี้เราก็จะไปตามทางคอนกรีตทางเส้นนี้ก็คือดีแล้วก็สัญจรสะดวกสบายเด้อจ้ะแต่ว่าบ่ค่อยได้มาเพราะว่าคิดว่าระยะทางเขาไกลจ้ะแล้วเบิ่งท้องฟ้าเด้อจ้ะแจ่มใสขนาดเลยแดดก็ออกเห็นบอกว่าฝนหมดไปแล้วต่อไปก็คือสิเป็นแดดแล้วจ้ะอันนี้ก็เห็นเพิ่นยามไซก็เลยมาเบิ่งปลานำเพิ่นเด้อจ้ะ
ตอนนี้ก็มารับผักชีหอมเด้อจ้ะงามขนาดเลยอันนี้เพิ่นก็หากะมาส่งใหม่ๆสวยๆเลยเด้อจ้ะเนี่ยต้นใหญ่สวยขนาดเลย
ไม่ได้สวยใช่ไหม
สวยเนาะ
สวย
นี่ผักของเราก็เตรียมพร้อมไว้แล้วเด้อจ้ะเหลือแต่สะระแหน่ที่ว่าเอามาล้างน้ำแล้วก็รอให้เขาสะเด็ดน้ำจักหน่อยแล้วค่อยเอาใส่ถุงเด้อจ้ะแล้วก็ผักที่เพิ่นมาส่งเด้อจ้ะนี่ก็จะเป็นพวกชีหอมต่างๆส่วนของที่เราจะเอาอ่าขึ้นรถก็คือบ่ได้มีแค่นี้เด้อจ้ะอันนี้ก็เฉพาะผักอย่างเดียวมื้อนี้ก็จะเป็นคิวของรถซาเล้งเด้อจ้ะเพราะว่าพ่อบ้านเพิ่นบ่อยู่เราก็จะเอารถซาเล้งไปจ้ะส่วนผัก ส่วนผักที่เป็นผักใบจั่งซี้เราก็จะเอาไว้ข้างล่างด้วยจ้ะเพราะว่าเขาก็จะได้กันแดดได้จ้ะ
เดี๋ยวขอเอาผักขึ้นรถเดี๋ยวเอามาให้เบิ่งเด้อจ้ะตอนเสร็จแล้ว ผักชั้นล่างของเราก็เต็มไปเบิดเลยเด้อจ้ะแต่ว่าเราก็ต้องเอาใส่อีกข้างบนด้วยจ้ะนี่ก็จะเป็นห่อผ้ามีผักแล้วก็ข้างบนนี่ก็ยังเอาขึ้นบ่เบิดเด้อจ้ะยังพริกมะเขือเทศแล้วก็ของอ่าข่าตะไคร้ใบมะกรูดหลายอย่างอยู่เด้อจ้ะข้างบนของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะก็เหลือแต่อ่าคนขับนี่แหละจ้าที่ไปอาบน้ำก่อนขอเอิ้นว่าซาเล้งสู้ชีวิตเด้อจ้ะเพราะว่าของบรรทุกหนักบรรทุกหลายขนาดเลยจ้ะตอนนี้ก็มาฮอดตลาดเรียบร้อยแล้วเด้อจ้านี่ก็จะเป็นสะระแหน่จะใส่ถุงไว้เขาจะได้บ่เหี่ยวไวเด้อจ้าส่วนอันนี้ก็จะมีอ่าแมงลักแล้วก็โหระพาเด้อจ้ะผักเขาก็ยังมาบ่ทันได้เบิดเด้อจ้ะต้องรออีกจักหน่อยก่อนอันนี้ก็เตรียมผักไว้เกือบจะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะต้องรอผักที่อ่าลูกค้าลูกสวนเพิ่นบ่ทันได้มาส่งเด้อจ้ะอันนี้ก็มีขายไปบ้างแล้วก็มีจ้ะอันนี้เสาวรสเด้อจ้ะบ่แม่นหมากนาว <laughs> ลูกเหลืองๆนี่เตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้ซาเล้งรถคันหนึ่งเด้อจ้ะนะอ่าอันนี้ก็จะเป็นร้านข้างๆแถมแถมให้เบิ่งจ้ะแถมให้เบิ่งอ่ากำลังตำหมักถั่วเป็นตาแซ่บขนาดเลยจ้ะ
เสร็จแล้ว
โอ้ซิมเนี่ยซิมเนี่ย <laughs> ซิมซิมซิมของเพิ่นก่อนอ่าอันนี้ก็เป็นร้านค้าที่เราตั้งไว้แล้วเด้อจ้ะขอบคุณหลายๆที่ให้การรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเด้อจ้ะเดี๋ยวขอชิมตำหมักถั่วเพิ่นก่อนเด้อจ้ะหน้าตาหน้าแซ่บขนาดแซ่บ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 จ้ะแซ่บแซ่บ